สวัสดีครับกับผมมีนามว่า Smokesword ครับ พบกับในเกม GTA San Andreas นะครับ วันนี้เราจะมาสอนลง mod กันนะครับ จะเป็น mod แบบไหน เชิญไปรับชมได้เลยนะครับ โอเค เราได้เข้าสู่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คำอธิบายใต้คลิปนะครับ โอเค ชื่อของ mod ที่เราจะนำมาลง นั่นก็คือ mod ภาพสวย MMGE 1 for Low End PC นะครับ ก็เป็น mod ภาพสวยที่คอมสเปคต่ำก็เล่นได้นะครับ โอเคเลื่อนลงมาด้านล่าง คลิกไปที่คำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ รูดเข้าให้ โอเค ให้คลิกคำว่า Start Download ตรงนี้นะครับ โอเค แท็บดาวน์โหลดขึ้นมาแล้ว พอทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้ว คลิกไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้ กดเมาส์คลิกขวา แล้วก็กดแตกไฟล์แบบสร้างโฟลเดอร์นะครับ แตกไฟล์เลย โอเค พอทำการแตกไฟล์เสร็จ กดเข้าไปในโฟลเดอร์เลยนะครับ กดเข้าไปเลย โอเค ให้เราทำการกดเข้าไปในโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า MMGE 1 นะครับ กดเข้าไปเลย โอเค จะมีอยู่ 3 โฟลเดอร์ด้วยกันนะครับ โอเค ให้เราทำการกดเข้าไปในโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า To Game Directory นะครับ กดเข้าไปเลยก็จะปรากฏไฟล์แบบนี้นะครับ ให้เราทำการลากคลุมไฟล์ให้หมดเลยนะครับ ลากคลุมไฟล์ให้หมดเลย แบบนี้ลากคลุมไฟล์ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็กดเมาส์คลิกขวา กดเมาส์คลิกขวา แล้วก็กด Copy เลยนะครับ กด Copy เลย แล้วก็ให้เข้ามาที่โฟลเดอร์ตัวเกมเต็ม GTA San Andreas นะครับ อย่าลืมติดตั้ง CLEO ด้วยนะครับ โอเค ให้เราทำการกดเมาส์คลิกขวาเลยนะครับ กดเมาส์คลิกขวาแบบนี้ แล้วก็กด Paste กดวางไปเลยนะครับ กดวางเลย ตูดเข้าให้ โอเค เพียงเท่านี้ก็ลง mod ภาพสวย MMGE 1 เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคก็ยินดีต้อนรับสู่ตัวเกม GTA San Andreas กันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการลง mod ภาพสวยเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มารับชมกันเลย ว้าว ดูสิครับ เห็นไหมครับ ว้าว ภาพสวยมากเลยนะครับ สุดยอด ภาพสวยมากเลยนะครับ mod ภาพสวยนี้ คอมสเปคต่ำก็เล่นได้นะครับ
Give me that fucking vehicle.
โอเค เรามาดูน้ำสักหน่อยก็แล้วกัน โอ้โห ดูสิครับ ว้าว น้ำใสมากเลยนะครับ ว้าว ก็ชึบ โอเค ผมขออนุญาต ขับรถรอบเมืองสักหน่อยก็แล้วกัน ว้าว โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ ภาพสวยมากเลยนะครับ ว้าว ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Smokesword คนนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย